มีน้องคนนึงถามว่าถักปีกหมวกยังไงให้มันเรียบเนียนเสมอกันนะคะ ก็พอดีป้าถักหมวกมาถึงตรงปีกพอดีนะคะ ก็เลยจะมาอธิบายไปด้วย แล้วก็เขียน pattern มาให้ด้วยนะคะ ใบนี้ป้าถักโดยขึ้นต้นด้านบนแค่ 7x นะคะ 7 หลัก 7x ปกติมันจะถักได้ทั้ง 7x แล้วก็ 8x นะคะ ถ้า 7x ด้านบนเขาก็จะโค้งๆนิดนึง ถ้า 8x ก็จะเป็นแบนๆ เป็นแผ่นแบนๆนะคะ ก็ถักได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ ความถนัดของใครนะคะ พอเราถักไป 2-3 ใบเราก็จะรู้ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าบางคนก็ใช้ไหมแล้วก็น้ำหนักมือเข็มอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะถนัดต่างกันนะคะ แต่ว่าถักได้ทั้งสองอัน แถวที่ 1 ก็จะเป็น 7x ลงในห่วงนะคะ ก็ขึ้นต้นด้านบนเนี่ย 7x แล้วแถวที่ 2 ก็เป็น 7v แถวที่ 3 ก็เป็น xv แถวที่ 4 ก็เป็น 2xv เพิ่ม x เข้าไปเรื่อยๆ แถวละ 1x นะคะเนี่ยก็จะเป็น v มันก็จะอยู่ตรงกันแบบนี้ แล้วก็มันก็จะเป็นแฉกแบบนี้ เป็นเหลี่ยมๆเจ็ดเหลี่ยมนะคะ ถ้าเราขึ้น 7x ก็จะได้ 7 เหลี่ยม ถ้าขึ้น 8x ก็จะได้ 8 เหลี่ยม ทีนี้พอได้ความยาวนี้นะคะ ถักเพิ่ม x มาเรื่อยๆ ทุกแถวทุกแถวจนถึงแถวที่ 13 ป้าถักถึงแถวที่ 13 นะคะ 11x 1v แต่ว่ามันสามารถเพิ่มต่อไปได้นะ ถ้าถักมาถึงเผื่อบางคนไปใช้ไหมเส้นเล็กๆ ถักถึงแถวที่ 13 แล้วยังได้ความกว้างไม่พอ ก็สามารถเพิ่มต่อได้ ก็เพิ่ม x เข้าไปอีกนะคะ 11x 1v แถวต่อไปก็เป็น 12x 1v แถวต่อไปก็เป็น 13x 1v อย่างเงี้ยค่ะ สามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆ พอป้าเพิ่มได้ขนาดถึงตรงนี้แล้วนะคะ จากแถวที่ 14 ถึงแถวที่ 30 ก็คือถัก x อย่างเดียวตรงลงมาเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็แถวที่ 31 ก็เริ่มทำปีกหมวกนะคะ อันนี้ปีกจะเป็นแบบแบนเลย ปีกไม่งอเลยนะคะ เป็นปีกเรียบๆ กว้างนิดเดียวหักแบบ 90 องศา กว้างแค่นี้นะคะ ไม่บานเป็นคลื่นนะ บานนิดเดียว ก็ป้าจะเพิ่มโดย ถัก x ไปแถวที่ 31 10x แล้วก็ 1v พอเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เราเพิ่มมันจะเป็นแบบนี้นี่นะคะ มันจะเป็นตัว V แล้วมันก็จะเป็นหยักๆตรงนี้ ตรงตัว V มันจะไม่เรียบเนี่ยนะคะ ตรงตัว V ที่เราเพิ่มลงไปมันจะไม่เรียบ มันจะเป็นรอยตัว V เนี่ยมันจะเป็นมุมๆอยู่นะคะ พอแถวต่อไปแถวที่ 32 ก็ถัก x พอถัก x ทับ จากที่เป็นมุมมุมเมื่อกี้มันก็จะเรียบขึ้นนะคะ นี่เรียบขึ้น แล้วแถวต่อไปเราก็จะเพิ่มอีก เพิ่มอีกก็ถัก 10xV อีก มันก็จะเป็นมุมมุมอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วพอแถวต่อไปเราก็ถัก x อีก สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เคล็ดลับก็คือตัว v แต่ละแถวที่เราเพิ่มอย่าให้มันตรงกันค่ะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ตัวนี้แถวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ถัก x ขั้น แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ อย่าให้ตรงกัน อย่าให้ตรงกัน ย้ายไป ถ้าตรงกันเมื่อไหร่มันก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ แค่นี้เลยเคล็ดลับนะคะ ก็ตอบคำถามค่ะ